สามเริ่ม
ไป last save นี่มัน save เป็นไอ้นี่
อืม
น่าจะอันนี้มั้ง
อ่าใช่เพราะว่าเมลเล่นถึงจุดไอ้นี่นี่อ่าตรงตรงที่ลุงโดนโดนเจือนแล้ว
ใช่ เออ
โอเคไป
รอสักแป๊บ
เอาโหลดอยู่เนาะ
โหลด
A few inches later.
ไอ้สปอนป๊อปอ่ะเออ
เออ
อ่า อันนี้ฉากจบอีกแบบนะ
นี่ไง ที่เมลเล่นจบอะคือกด yes
อ่า
แต่ถ้าเกิดจะไปอย่างอื่นต้องกด no
อืมเนื้อเรื่องอะไรไม่แปลไร้สาระ
ไม่แปลขี้เกียจ ฉันไม่หนีไหนทั้งนั้น ฉันจะหยุดไอ้คนนั้น เดี๋ยวนายจะบ้าเหรอ นั่นค่า security เลยนะ You can go there นี่นายจะหยุด อ่า เขาเรียกว่าอะไรว่าโจรกรรมด้วยตัวคนเดียวไม่ได้นะ ไอ้วันแรกอะหัวหน้าบอกว่ามีปืนอยู่ในเก๊ะ
อ่า
ฉันจะไปหามัน นายมันบ้าวะ
<laughs>
ฉันจะโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้เลย และมีชีวิตอยู่ล่ะ โอเค จัดให้
อ่า ไป
เนี่ย หาลุง
อืม
แป๊บ
<laughs>
เนี่ย
โอ้โห
security เนี่ยที่ที่ผมบอกถ้าเดินถ้าเดินตรงๆมันจะช้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเดินปูอย่างเงี้ย
อืม
เห็นป่ะมันเร็ว
<laughs>
เห็นป่ะ <laughs> เนี่ยถ้าดูดีๆนะ
บอกแล้ว
เดินตรงๆธรรมดา อันนี้เดินปู
คิด hitbox มันแปลกๆ hitbox model อะ
<laughs> เดินเฉียงๆมันเร็ว
hitbox model มันแปลก
ใช่ เกมบอกให้นั่งย่อใช่ไหมแต่ย่ออะไรไร้สาระ
ๆเอ อย่อย่อย่อให้มันไปหลุดโลก
นี่ วิ่งไปเลยผีไม่ออกเห็นป่ะวิ่งเลย
เออ
นี่ ถ้าออกลิฟต์มาแล้วอ่ะถ้าเป็นฉากจบที่โดนจับนะมาทางนี้
อ่า อ่า ว้าย
นี่ไง
โอ้โห เสียงหัวใจโคตรดังเลย
นี่
อ่านี่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โดนจับ ขอไม่แปลแล้วกันขี้เกียจ
ชิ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 เอ๊ะตึ๊ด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปะซับให้อ่ะ เดี๋ยวให้ ChatGPT
เร่ง speed เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ ChatGPT แปลให้
ช่วยหน่อย ChatGPT
<laughs> ฉากฉากนี้เร็วดีนะ
ท่านพี่จอพอทอ
ฉากนี้เร็วดีนะ พูดถึง
ใช่เร็ว
เร็วดี เอาไปฉากสอง
ต่อไป two ending
ending ก็ต้องเริ่มด้วยฉากเมื่อกี้
เดี๋ยวเมลจะได้รู้แล้วว่าไอ้ปืนน่ะมันใช้ได้ตอนไหน
ปรากฏปืนของเล่น
จบเลยปืนของเล่น
A few inches later.
มาละ มาละ โอเค มา เมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย
เทคนิค
เทคนิค
A few inches later.
อ่านี่
อืม
อ่ามาอีกฉากหนึ่งเหมือนกันเลยกด no
ใช่ เหมือนกัน กด no
ส่วนคำแปลเหมือนเดิม
คำแปลเหมือนเดิม คุยกันเร็วๆหน่อย
อันนี้คือนิยามคำว่าโทของเกมนี้นะคือไม่คือมาตัวอักษร
ใช่ <laughs> ไม่ไม่ยกหูแล้วขึ้นซับนะ แชท
เออ
มาเป็นแชท
เออ แล้วใช้ศัพท์คำว่าโท
ใช่ ใช้โทร
อ่าไปคนตัวลง
เอียงเดสกา
เดี๋ยวภาพเฟดอย่างมืดเลย
ใช่ เหมือนเดิมขึ้นลิฟต์ไป นั่งอะไรเลยสาระ
สักพัก jump scare
นี่ นี่ เข้า Security ที่รอคอย นี่ไงเมลห้องที่เมลอยากเห็น
โอ้โหห้องโคตรมืด ห้องโคตรมืดเลย
ใช่ โอเค ตัดแล้ว แล้วก็มานี่
เอ๊ะเอ๊ะทำไมมีเสียง
ปาบ นี่ไง เปิดไฟตรงนี้
อ่าสับครัดเอา
ปึ๊บ นี่ มาแล้ว คัทเอาท์
แต่ทำไมมันกระพริบ
นี่ <laughs> อ่ะ เมลดูซะ นี่ไง ห้องที่เมลอยากเข้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียงเสียงอุ้ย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 ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
อู้อู้ลืมลืมลืม ซ่อน
ถามจริงนะกระจกมันใสขนาดนี้ไม่เห็นได้ไงวะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหเสียงเปิดประตูขอร้อง
เออ
โอ้ถ้าเมลมาถึงนี่น่าจะ
นี่ นี่ไงเมล
แอทแทกเอออ๋อ
ใช่
โอ้โห
ถ้าพลาดมันจะเป็นเสียงแบบเมื่อกี้
อ๋อวูบ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
แบบแบบวูบเลย
วิ่งปู
<laughs> ชี้กูเลย
วิ่งแบบปู <laughs> วิ่งแบบปูนี่แหละเร็ว
อย่างเงี้ย
<laughs> นี่ไงเมล ปืนที่หนูอยากได้
อย่างแย่เลยเร็วเร็วเร็วมันมาแล้วมันมาแล้
นี่ นี่คลิกขวาซูมได้นะ
ว
เกมนี้ลืมบอกเมลเลย
ซูมหรือเล็ง
มา
ไอ้เหี้ยกระสุนรัวจังวะ
<laughs>
กระสุนรัวจังวะ
ใช่ รัวมาก
อ่าสวัสดีลุง
นี่ไงคนร้ายผู้จัดการ
อ่าสวัสดีลุง
You remind me เอาง่ายๆนะ ไอเนี่ยมันเสียดายตัวเราที่คนเก่งๆอ่ะที่ที่มี passion มาทำงานในบริษัทนี้ที่มันเห็นแก่เงินแทนที่จะทำงานในบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยแรงผลักดันแรง passion น่ะ
อ๋ออ๋อ
ไอตัวเราก็ย้อนถามไปว่าแล้วที่ฆ่าลุงไมเคิลนะฆ่าทำไมไอ้นี่บอกไอ้นั่นผิดพลาดต้องทำเพื่อปิดปาก
อ่า อ๋อตำรวจมาแวว
ใช่ที่เพื่อนเราโทรเรียกไง
อ่า
แต่ประเด็นนะรัวกระสุนไปขนาดนั้นนะคุณพี่ยังนั่งอยู่ได้เหรอ
ไม่ตายได้ไง <laughs>
เรียบร้อยโดนจับไป
โอ้แต่ประเด็นเสียงหัวใจเราเต้นดังมากเลยอะ
ใช่คือเกมเนี่ยมันพยายามหลอกเราว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันคือเราหลอนแต่จริงๆไม่ใช่
อืมอ่านี่
นี่ few week later
หลายสัป หลายสัปดาห์ต่อมา
อุ้ยเดวิด
อืมว่าไง
สรุปเป็น manager ใช่ไหมก็นั่นแหละอันนี้ก็เหมือนแค่คุยเก็บตกเฉย
อ่าเฮียเพื่อนยิ่งกว่าหน่วยซิล
ๆเออแต่เพื่อนมันมันยิ่งกว่าหน่วยซีลจริงนะตอนที่หาจดหมายอะจำได้ว่าที่มันบอกว่าไอ้ที่เรายื่นจดหมายให้ดูอะ
<laughs> อ่า
มันบอกจดหมายเป็นจดหมายเปล่าและชื่อที่อยู่อะคือชื่อที่อยู่เรา
อืม อืม
และส่งให้ตัวเราเอง
อืม
แต่พอมันหาใหม่มันบอกว่ามันใช้หมึกพิเศษที่ต้องโดนแสงถึงจะเห็น
อ๋อ
แล้วก็ไอ้เว็บไซต์ที่เราเอามา มันคือเว็บ มันคือเว็บไซต์ที่นี่ไอ้อะไรวะ ที่เพิ่งจะปิดไป เพราะว่าไอ้ตัว manager ไอ้คนร้ายเมื่อกี้
อ่า
เคยเป็นเคยทำงานด้าน Security มาก่อน มันเลยเชี่ยวชาญในด้านนี้
อ๋อ อ่า
และนั่นแหละเป็นที่มาว่าทำไมไอ้คอมในบริษัทไอ้เมื่อกี้มันถึงแปลกๆไง
อืม
ส่วนอันนี้ก็แค่ถามสารทุกข์สุขดิบไม่มีอะไร
อืม
ข้ามมาเลย we can go
อ๋อแล้วลืมถามเมลได้สังเกตไหมเมลฟอนต์ฟอนต์เกมเนี้ยตัว G เหมือนเลขเก้ามากเลยนะ
ใช่แต่เกมก็พยายามจะหลอกเราอีกนะไอฉากต่อไปเนี่ยเดี๋ยวดูที่จอ
อ่า อื
I'm sorry ฉันเสียใจด้วยนะฉันขอโทษแต่ว่าดูแลตัวเองล่ะ
ม อืม เดี๋ยวนะเองอยู่ในคุกใช่ไหม
อันเนี้ยแหละหลอน
เองอยู่ในคุกใช่ไหม
ใช่ ใช่อยู่ในคุก
แต่แล้วเองส่งข้อความมาหาฉันได้ไง
นั่นแหละสิ่งที่ยังเป็นปริศนา
What the hell
แล้วก็ end credit ยาวไม่มีอะไรแล้ว end credit ตั้งห้านาทีอะดูตรงมุมซ้ายล่าง
โอ้โหนั้นไม่ต้องให้ดู
ใช่
โอ
จบ
เคจบ
แค่นี้แหละฉากจบที่เหลือ
สองสองฉากจบโอเคเมลสมใจอยากเลยนะเมล
ใช่
โอเค
เก็ตยังเมล?